วันนี้ได้มาติดตามการ เตรียมต้นกล้าในการทำนาของพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ อำเภอรือเสาะซึ่งในวันนี้ขั้นตอนการถอนต้นกล้าจากแปลงเพาะนะครับ ซึ่งวันนี้ได้มาแนะนำวิธีการ คัดเลือกพันธุ์ที่จะไป ทำการปักดำในนานะครับ ให้พี่น้องเกษตรกรได้ ต้นที่สมบูรณ์ และก็สามารถที่จะ แตกกอและก็ออกแตกกอได้เยอะนะครับ ทีนี้ ได้แนะนำวิธีการคัดเลือกนะครับ ต้นที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ เพื่อที่จะ ไปทำพันธุ์ในการดำนานะครับ ซึ่งวันนี้ให้กายาช่วยดูวิธีการ คัดเลือกนะ ต้นที่สมบูรณ์ นี่ครับ ก็คือให้ดูลักษณะต้นก็ดูต้นที่อวบๆนะครับ สามารถที่จะ นำไปเป็นพันธุ์นะครับ ในการปักดำต่อไปนะครับ ทีนี้อายุกล้านะครับ ควรที่จะไม่เกิน 40 วันนะครับ ถ้าอายุกล้าแก่แล้วข้าวก็จะไม่ ขยายแตกกอเยอะนะครับ แตกกอไม่เยอะ ทีนี้พอแตกกอน้อยนะครับจำนวนข้าวก็ได้น้อยนะครับ ซึ่งให้ พยายามบอกเกษตรกรให้ ใช้พันธุ์ข้าวอายุประมาณ 30 วันพอนะครับ ในการดำนานะครับ วันนี้เราจะมาสาธิตเกี่ยวกับการใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มาเพื่อป้องกันในโรคเกี่ยวกับเชื้อราในนาข้าว วิธีใช้ก็เราเอาเชื้อราไตรโคเดอร์มา1ถุง มาผสมในน้ำนะครับ ผสมในน้ำ แล้วก็ขยำ ขยำขยำขยำให้ตัวเชื้อราออก ให้เป็นน้ำเขียว นะครับ เขย่าให้ข้าวนั้น ออกเป็นสีขาว ทีนี้พอเราเขย่าเสร็จแล้ว เราเอา กล้าข้าวที่เรา ถอนมาเมื่อกี้ มาจุ่ม เพื่อป้องกัน โรคที่เกี่ยวกับเชื้อรา ที่จะมาทำลายข้าวของเรา อันนี้เป็นการป้องกันโรคที่เกี่ยวกับเชื้อรา อันนี้เป็นตัวเชื้อราเหมือนกันนะครับ ราเขียวเป็นราดีไปป้องกันในการ กำจัดราที่ไม่ดีที่มา ทำลาย ทำให้เกิดโรคเกี่ยวกับเชื้อราในต้นข้าว อันนี้ก็สามารถที่จะเอาไปปักดำได้เลย
Banyak mantap juga.